ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมารู้จักกับ2อีเวนต์นะครับนั่นก็คือ Join และ Member Join นะครับใน2อีเวนต์นี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับแล้ว หลักการทำงานของมันมียังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกับ Event Join ก่อน Event Join เนี่ยถ้าได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ description เอาไว้ให้เพื่อจะได้อ่าน ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ผมจะสรุปมาให้ดูนะครับว่า Event Join เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือการที่เรานะครับไปสร้างกลุ่มขึ้นมาหรือว่าเราไปอยู่ในกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มธรรมดานะครับแล้วก็หยิบ LINE OA นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือเราเชิญ LINE OA เข้าไปกลุ่มนั่นเองนะครับใน1กลุ่มเนี่ยที่เป็นกลุ่มธรรมดาก็คือ500คนใน500คนก็จะเห็น LINE OA เราอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่1ตัวใน LINE OA 1ตัวเนี่ยก็จะได้แค่เพียงตัวเดียวนะในกลุ่มนะถึงจะเข้าไปใช้งานได้ส่วนถ้าใครอยากจะเชิญ LINE OA ตัวอื่นเข้ากลุ่มก็จะเข้าไม่ได้แล้วเพราะมีอยู่ในนั้นแล้ว1กลุ่ม1ตัวนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับว่า เวลาที่ใช้ตัว Event Join เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ในตรงนี้นะครับผมมีอยู่ที่หน้าหลักของที่เป็นตัว Line Application จากนั้นผมก็จะมากดเครื่องหมายบวก ตรงที่เป็นรูปคนเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเขียนว่าสร้างกลุ่มจากนั้นเราก็กดสร้างกลุ่มเหมือนเราสร้างปกติเลยสมมติว่าผมเรียกเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับในการใช้งานปุ๊บ ผมก็สร้างกลุ่มไปสร้างกลุ่มใหม่นี่ เสร็จแล้วผมก็ตั้งชื่อกลุ่มไว้สมมติว่าผมตั้งชื่อไว้นะครับว่าเป็น กลุ่ม กลุ่มผมเองอย่างนี้ เสร็จแล้วผมกดสร้าง พอเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มเพียงแค่2คนเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วผมจะทำหน้าที่ที่จะเอา Event Join เข้ามาก็คือ เราจะเชิญตัว LINE OA เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับวิธีการเชิญก็คือเพียงแค่เรากดไปที่ขีด3ขีดนะครับแล้วก็เลือกคำว่าเชิญ จากนั้นนะครับเราก็ไปทำการเลือกเพื่อนเราก็ search หาเพื่อนเลยสมมุติว่าLINE OA ของเรานะครับชื่ออะไรก็แล้วแต่เราก็ search ชื่อนั้นเลยพอเราเจอแล้วเรากดเชิญเข้าไปนะครับพอเราเชิญเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอบอทเข้ากลุ่มเรียบร้อยปุ๊บนี่ก็จะมีข้อความตอบกลับนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากจะพิมพ์ข้อความตอบกลับนั้นเป็นแบบไหนนะครับในที่นี้ผมตอบกลับด้วย flex message ก็ พิมพ์เข้าไปนะครับก็คือทำ flex message ได้บอกว่าขอบคุณที่เชิญเราเอเข้ากลุ่มประมาณนี้อันนี้คือ event join ในการที่จะหยิบกลุ่มนะครับที่ถูกเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วก็ตัวบอทก็ทำงานทันทีเลยใครจะหยิบ LINE OA ของเรานะครับไปสร้างกลุ่มแล้วก็โยนเข้ากลุ่มก็จะมีการทักทายแบบนี้เสมอนะครับนั่นคือ Event Join แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันดูที่ตัวที่เป็น Member Join บ้างคำว่า Member Join ในที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Member ก็คือสมาชิกนั่นเองพอมีสมาชิกใหม่เข้ากลุ่มเข้ามาทักทายเข้ามา ก็จะมีข้อความจาก LINE OA ของเรานะครับ เป็นการทักทายต้อนรับ ยินดีต้อนรับ แล้วแต่ว่าเราจะเอา message ประเภทไหนที่จะส่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 2 คนกับ 1 ตัวกับ LINE OA 1ตัวนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเชิญเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาดูบ้างนะครับ ผมก็จะกดเหมือนเดิมนะครับ ที่ขีด 3 ขีด เสร็จแล้วก็เลือกไปว่าเชิญนะครับ แล้วผมก็เลือกเข้ามานะครับผมเลือกไปอีก1 Account ของผมเองนะครับ ก็คือ V3 ปุ๊บผมมี3 Account นะครับ เพราะว่า Account มันเต็มนะ ผมเชิญอีก Account หนึ่งเข้ามา พอเราเชิญเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตัว LINE OA ก็จะทำการทักทายขึ้นมาเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ทักทายสวัสดีสมาชิกเพื่อนใหม่เลย การตอบกลับตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะให้ LINE OA นั้นตอบกลับแบบไหน จะตอบกลับแบบ text ก็ได้ หรือจะตอบกลับแบบ flex ก็ได้ในที่นี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นการตอบแบบที่เป็น2 bubble ก็คือ bubble แรกก็จะเป็น flex bubble ที่ 2 ก็จะเป็น text ธรรมดานี่แหละ ในนี้ก็ use case คือการประยุกต์ทำแบบประเมินครับ สมมติว่าเราต้องการให้คนเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มเรา เราก็อยากจะให้เขาประเมินให้เรานิดนึงว่า โอเค เข้ามาแล้วเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรที่อยากจะเข้ากลุ่ม หรือเราจะทำแบบสอบถามอะไรสักอย่าง 1 2 3 4 5 ก็สามารถที่จะแนบลิงก์ใส่เข้าไปได้เลยอาจจะเป็น Google Form หรืออยากจะเป็นลิงก์ที่เราอาจจะทำบนหน้าเว็บมาแล้วก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่เห็นอยู่ในที่นี้นะครับใน Member Join เนี่ยตอนที่เราได้ Member Join เข้ามานะครับลิงก์ Member Join เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ไว้ให้นะครับในการที่จะไปอ่านรายละเอียด แต่ในตัวของมันเนี่ยมันจะมีการที่เวลาที่มีคนเข้ามานะเราจะเก็บ user ID ของเราจะได้ user ID จากของผู้ใช้งานแต่ละคนที่เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาเราอีกไม่ใช่เอาอะไรเอาสมาชิกคนอื่นเข้ามาแต่ในเนี้ยเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับ LINE ตัว LINE bot เลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะพิมพ์อะไรไปก็จะไม่มีคำตอบออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเชิญดูนะครับสมมติว่าผมไปเชิญคนอื่นที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับ LINE OA เลยนี่ก็ส่งเข้ามานะครับ ในที่นี้นะครับใน Member Join เนี่ย พอเราเชิญใครเข้ามาก็แล้วแต่นะครับ เขาสามารถที่จะทักทายได้เช่นเดียวกัน ถึงเขาจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม LINE OA ของเราเลยนะครับ แต่เราจะเอา User ID นี่แหละ แล้วก็เอาตัว Group ID นะครับ เป็นการ get profile ของผู้ใช้งานนั้นออกมา ก็จะได้มีหน้าตาของผู้ใช้งานเข้ามาในกลุ่มเราทักทายได้ปกติ นี่คือในขาของ Member Join มันก็เลยมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าสรุปออกมานะครับ ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ Event Join คือการเอาตัว LINE OA เนี่ยเข้ากลุ่ม ก็จะมีการทักทายจากตัว LINE OA โดยตรง ส่วนถ้าเป็น Member Join ก็คือเวลาที่เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาอยู่ในกลุ่มเข้ามานะครับ ตัว LINE OA ก็จะทักทายสมาชิกใหม่ทันทีนั่นคือ Member Join นะครับ ส่วนเวลาที่ทักทายแล้วเราอยากได้ message อะไร อันนี้ก็อยู่ที่ประยุกต์ว่าในกลุ่มของเราเนี่ยมีเจตนารมณ์อยากจะทำอะไรใน use case ตรงนี้ ผมก็ทำตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวผมไปเปิดก่อน ผมก็ทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันเป็นการประเมิน พอเข้ามาปุ๊บอ่ะใครที่จะเข้ากลุ่มมาสมมุติว่าเราทำแบบสอบถามหรือเราทำวิจัยอะไรบางอย่างนะครับ แล้วเราก็อยากจะให้กลุ่มวิจัยนั้นอยู่ในกลุ่มของเรานะครับ ก็เพียงแค่เข้ามาปุ๊บก็ทำแบบประเมินนิดนึงว่าโอเค อยู่ได้ไหมหรืออยู่ไม่ได้ยังไงประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเวลาที่เราใช้ Join และ Member Join อยู่ที่บริบทของเรานะครับ ส่วนตัวลิงก์ให้เราอ่านเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้ description นะครับ ระหว่าง Join และ Member Join ลองเข้าไปดูว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างที่เราได้รับมาจาก webhook ที่ถูกส่งเข้ามานะครับ วันนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้รู้จัก2 message นี้ มากขึ้นเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า ในการทำงานของมันเนี่ยเขียนโค้ดยังไงทำยังไงนะครับ ส่วนถ้าใครที่รู้ว่า เราอยากจะเก่งเรื่องนี้นะครับ ของเราก็จะมีทั้งกลุ่มนะครับให้เข้าไปอยู่นะ แล้วก็มีเรื่องของคลาสเรียนที่ออกมาเป็นรอบๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปจอยในแต่ละรอบได้เลยตามที่เราต้องการนะครับ หรืออยากจะเรียนแบบ private เราก็มีคอร์สเปิดตรงนี้ให้นะครับ เราลองทักทายดูแล้วก็ลองมาดูว่าสล็อตคิววันไหนของเราว่าง แล้วเราก็มาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้เลยช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ